สวัสดีครับทุกคนผมตัว LTjourney นะครับ เดี๋ยววันนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู คาเฟ่ร้านกาแฟสวยๆที่เปิดใหม่ในนครปฐมกันนะครับ ตอนนี้มีร้านเปิดใหม่มาอยู่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสำรวจไปหามุมถ่ายรูปกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านคาเฟ่ร้านนี้เลยแล้วกันนะฮะว่าจะชื่ออะไร มีบรรยากาศยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันที่หน้าร้านเลยครับไปเดี๋ยวออกเดินทางละ มาถึงร้านที่จะพาทุกคนมาดูแล้วนะฮะร้านนี้ชื่อว่า Autumn haus ครับเป็นร้านที่เพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้เองครับณวันนี้วันที่สิบแปดกันยายนเนาะร้านเขาเพิ่งเปิดเมื่อกลางเดือนนี้เองฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าว่าด้านในจะ มีบรรยากาศแล้วก็มีความสวยน่าถ่ายรูปน่านั่งประมาณไหนเนาะไปฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศด้านหน้าร้านแล้วก็ด้านในร้านให้ทุกคนได้ดูด้วยครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันฮะ นี่ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเดินดูสำรวจตรงสวน สวนด้านหน้าเนี่ยนะครับที่เขาสามารถนั่งด้านในด้านในเมื่อกี้พาทุกคนเข้าไปดูแล้วคราวนี้เรามาสำรวจบรรยากาศด้านนอกกันบ้านบรรยากาศด้านนอกนี่ก็จะเป็น สวนนะครับจัดคล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นเลย แต่ตรงนี้เมื่อกี้ เราคุยกับทางเจ้าของสถานที่ทางสถาปนิกแล้ว ตรงนี้คือต้นหลิวนะครับตรงนี้คือจะเป็นต้นหลิวเขาเอาต้นหลิวมาปลูก หลายๆคนที่มาถ่ายที่เนี่ยเข้าใจว่าตรงนี้คือต้นไผ่ไม่ใช่นะครับตรงนี้คือ ต้นหลิวนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศในสวนนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า สวนของคาเฟ่เนี้ยมีบรรยากาศที่สวยแล้วก็น่านั่งน่าถ่ายรูปแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าปะ
แล้วคือ mood ของ Autumn House มันคือบ้านในช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะ คือมันก็จะให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง mood and tone ของร้านเราเนี่ยก็สอดคล้องกับชื่อ ค่ะ ก็คือพอเข้าร้านมา เราก็จะเจอสวนก่อน ก็จะสบายๆ ส่วนสวนเนี่ยคือแบบลูกค้าหลายๆคนบอกว่าเข้ามาแล้วอารมณ์เหมือนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเราก็มีโซน outdoor ให้แบบว่านั่งชมสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีหลายชื่อมากเลย คือเราเขียนประมาณยี่สิบสามสิบชื่ออะเราก็เลือกเลือกเลือกมาทีนี้ เจ้าของก็บอกเออเขาชอบชื่อ Autumn ทีนี้เราก็เลยบอกอ่ะมันไม่น่าชื่อ Autumn อย่างเดียวแล้วลองหาคำมาต่อ มันจะได้จำได้สักสามพยางค์ Autumn House
ซึ่งพอเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะเจอสไตล์แบบอบอุ่นแบบ homey cozy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็แบบเวลาลูกค้ามาเข้ามาในร้านก็จะแบบ รู้สึกชิลรู้สึกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในร้านเนี่ยก็มีไฮไลท์อยู่หลายจุดแต่ว่าจุดที่แบบว่าเป็นแบบ ที่ที่ลูกค้าชอบอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นบ้านต้นไม้ข้างในก็คือมีต้นไม้กลางร้าน ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงไฮไลท์ของ ทางคาเฟ่นี้นะครับเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ก็คือเพื่อนๆสังเกตห้องนี้ไหมครับตรงนี้คือกำแพงห้องนี้กับห้องแผงห้องด้านในใช่ไหม ถ้ามีจังหวะช่วงที่พระอาทิตย์สาดขึ้นมาเนี่ยสีของกำแพงห้องนี้กับสีกับกำแพงด้านหลังเนี่ย มันจะ คนละสีกันละทั้งๆที่เราใช้สีเดียวกันเพราะว่าด้านในเนี้ยคือด้านบนนะฮะเห็นไหม เพื่อนๆเห็นด้านบนไหมเขาจะเป็นกระจกเวลามีพระอาทิตย์สาดเข้ามาเนี่ยก็คือ โทนสีในห้องนี้จะเป็นเปลี่ยนสีละ ยังไงเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศห้องนี้ให้ดูห้องนี้ถ่ายรูปสวยมากครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านในกันนะ ก็เพื่อนๆทุกคนน่าจะเห็นบรรยากาศแล้วนะครับที่ผมพา เดินชมบรรยากาศของ Autumn House เนี่ยนะฮะ ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบบรรยากาศแบบนี้ทั้งมุมถ่ายรูป ทั้ง Mood and Tone ของร้าน ยังไงถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้กับ LT Journey ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีที่ไหนที่น่าสนใจอีกผมจะพาทุกคนไปอีกจะได้ไม่พลาดกันสำหรับคลิปนี้ก็คงไปแค่นี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ